สวัสดีครับนักเรียนนะครับสำหรับ ในชั่วโมงนี้นะครับ หัวข้อที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของการใช้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหา ซึ่งนะครับก็จะเป็น เนื้อหาที่จะเกี่ยวข้องไปถึงเรื่องของการ เริ่มเขียนโปรแกรมนะครับซึ่งอัลกอริทึมนี้มีความจำเป็นอย่างมากนะครับในการ เขียนโปรแกรมนะครับ ก่อนอื่นเราไปรู้จักความหมายกันก่อนนะครับ อัลกอริทึมนะครับหมายถึง กระบวนการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งที่มีลำดับ การทำงานที่เป็น ขั้นเป็นตอนชัดเจน และเมื่อปฏิบัติตามขั้นตอนแล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะครับ ตามที่ผู้ออกแบบ ได้เขียนไว้นะครับ อ่าทีนี้ไปดูประโยชน์ของอัลกอริทึมนะครับ เมื่อเราเขียนอัลกอริทึมแล้วมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ ก็คือทำให้เวลาที่เราปฏิบัติตามเราจะไม่สับสนกับวิธีการดำเนินงาน เพราะทุกอย่างจะถูกจัดเรียงไว้เป็นขั้นตอนมีวิธีการและทางเลือกไว้ให้ เมื่อนำมาใช้จะทำให้การทำงานสำเร็จอย่างรวดเร็วทำให้ปัญหาลดลง หรือสามารถค้นหาต้นเหตุของปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากกระบวนการถูกแยกแยะ กิจกรรมขั้นตอนและความสัมพันธ์ ออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับจะจำเป็นมากสำหรับ ในการ เขียนโปรแกรมนะครับอัลกอริทึมนะครับซึ่งเราสามารถเขียนอัลกอริทึมได้ ในสอง สองลักษณะก็คือนะครับ ข้อที่หนึ่งเขียนในรูปของรหัสลำลอง หรือรหัสเทียมนะครับ pseudocode ข้อที่สองนะครับก็คือเขียนในรูปของ แผนผังนะครับหรือว่า flowchart นะครับซึ่งสำหรับในวันนี้ เราจะเรียนเรื่องของรหัสลำลองนะครับแล้วก็จะ ฝึกเขียนรหัสลำลองนะครับ ส่วนในเรื่องของผังงานนะครับเราจะ เอาไว้เรียนในชั่วโมงหน้านะครับ ทีนี้ไปดูครับรหัสลำลองนะครับ pseudocode นะครับ นักเรียนจะต้องเขียน pseudocode ได้นะครับ เมื่อ เรียน ในชั่วโมงนี้จบลงนะครับ รหัสลำลอง อธิบายอีกรอบหนึ่งก็คือการใช้ คำบรรยายอธิบายขั้นตอนในการแก้ปัญหาอย่างชัดเจน หรือการทำงานของโปรแกรมโดยใช้ถ้อยคำหรือประโยคคำสั่งที่เขียน อยู่ในรูปของภาษาที่เข้าใจง่ายนะครับอาอาจจะเขียนด้วยภาษาไทย นะครับสำหรับคนไทยหรือ ชาวต่างชาติก็อาจจะใช้ภาษา ตามที่ตัวเองใช้นะครับ ภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาของตัวเองนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการเขียนรหัสลำลองนะครับ มีขั้นตอนยังไง นักเรียนต้องดูให้ดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ทำใบงานโดยจะให้เขียนรหัสลำลองส่งนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ต้องมีการเริ่มต้นนะครับ ต้องมีสตาร์ทครับ และต้องมีจุดสิ้นสุด end ทุกครั้งที่เราเขียนนะครับ รหัสลำลอง นะครับ ข้อที่สองครับ ใช้คำหรือประโยคสั้นๆ ที่สื่อความหมายได้ชัดเจนและเข้าใจง่ายนะครับ ไม่ต้องเขียนยืดยาวนะครับ เอาที่สั้นกระชับ อ่านแล้วเข้าใจทำตามได้ ข้อที่สามนะครับ รูปแบบการเขียนเป็นได้ทั้งภาษาไทยนะครับ และก็ภาษาอังกฤษนะครับ ตามที่ คนสร้างนะครับ มีความถนัดนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ลักษณะการเขียน จะเริ่มต้นจากด้านบนนะครับ ลงไปด้านล่างนะครับ เริ่มจากบนไปลงล่างนะครับ ข้อที่ห้าครับ ไม่ควรเขียน หลายคำสั่งในบรรทัดเดียวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะ ใช้จำนวนข้อที่เยอะนะครับ เราเน้นเพื่อ เขียนแล้วคนอื่นอ่านแล้วสามารถทำได้ปฏิบัติได้ตาม รหัสลำลองที่เราสร้างขึ้นเท่านั้นนะครับ ข้อที่หกนะครับ มีการย่อหน้าหรือเว้นวรรคนะครับ เพื่อให้เกิด ความสวยงามและเข้าใจง่ายนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับในการเขียนรหัสลำลองนะครับ มีทั้งหมดหกข้อนะครับ นักเรียนจะต้องเขียนให้ได้ นะครับ ครอบคลุมทั้งหกข้อนี้นะครับถัดไปเราจะไปดูตัวอย่างนะครับ เพื่อความเข้าใจและก็จะสามารถ สร้างรหัสลำลองของตัวเองได้นะครับ ตัวอย่างการเขียนรหัสลำลองนะครับ อ่า ตัวอย่างแรกคือการชงโอวัลตินนะครับ นักเรียนเคยชงโอวัลตินไหมเอ่ยนะครับ ขั้นตอนนะครับ รหัสลำลองนี้ถ้าทำตามแล้ว ถ้าใครที่ไม่เคยชงโอวัลตินนะครับ สามารถที่จะชงโอวัลตินได้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ รหัสลำลองสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือจะต้องมีคำว่า เริ่มต้นครับ เขียนทุกอย่างนะครับ รหัสลำลองจะต้องมีเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ปิดด้วยสิ้นสุดนะครับ หรือจบนะครับ อ่า เมื่อเขียนเริ่มต้นแล้ว ชงโอวัลตินนะครับ ขั้นตอนแรกทำอะไรนะครับ แล้วก็เขียน ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ใส่หมายเลขกำกับไว้ด้วยเลยนะครับ หนึ่ง ต้มน้ำร้อนนะครับ สอง เทน้ำร้อนใส่แก้ว นะครับ ขั้นตอนที่สามครับ เทนมข้น ใส่แก้ว สี่ครับ ตักน้ำตาลใส่แก้ว อ่า ถัดไปครับ ตักโอวัลตินใส่แก้ว ถัดไปนะครับ คนส่วนผสมในแก้วให้ละลายนะครับ อ่า ได้โอวัลตินพร้อมดื่มนะครับ นี่คือขั้นตอนในการชงโอวัลติน หากนักเรียนทำตาม ทั้งเจ็ดข้อนี้นักเรียนจะสามารถชงโอวัลตินดื่มได้นะครับ อ่า เมื่อครบแล้วอย่าลืมนะครับ ต้องปิดด้วยคำว่า สิ้นสุดทุกครั้งนะครับ เมื่อจบขั้นตอน นะครับ นี่คือ รหัสลำลองการชงโอวัลตินนะครับ ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับ การสวมรองเท้าผ้าใบนะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคน เคยอยู่แล้วนะครับ ในการสวมรองเท้าผ้าใบนะครับ การเขียนรหัสลำลองจำนวนข้อ ไม่จำเป็นต้องเท่ากัน สมมติว่าครู สร้างได้เจ็ดข้อนักเรียนอาจจะสร้างได้มากกว่านี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับ ความละเอียดของรหัสลำลองของแต่ละคนนะครับ เราไปดูครับการสวมรองเท้าผ้าใบง่ายๆครับ ต้องทำยังไงบ้าง ออย่าลืมนะครับ สิ่งแรกเลยรหัสลำลองคือต้องมีคำว่า เริ่มต้นครับ เริ่มต้นเสร็จแล้ว ต้องทำยังไงขั้นตอนที่หนึ่งเราก็เขียนลงไปแล้วครับหนึ่งทำอะไร สวมถุงเท้าที่เท้าทั้งสองข้าง นะครับเวลาสวมรองเท้าสวมถุงเท้าก่อน ขั้นตอนที่สอง นำเท้าสวมในรองเท้า อ่าขั้นตอนที่สามครับผูกเชือกรองเท้า นะครับขั้นตอนที่สี่ ทำขั้นตอนที่สองและสามกับเท้าอีกข้าง ตอนแรกก็สวมไปข้างเดียวก่อนเหลืออีกหนึ่งข้าง แล้วก็เขียนเลยว่าทำขั้นตอนที่สองและขั้นตอนที่สาม กับเท้าอีกข้างสุดท้ายก็สิ้นสุดครับขั้นตอน ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับ ขอให้ เขียนแล้วคนอื่นอ่านแล้วสามารถ ปฏิบัติตามหัวข้อได้เช่นอ่านแล้วสวมรองเท้าผ้าใบได้ อ่านแล้วชงโอวัลตินได้ แค่นี้ก็ถือว่ารหัสลำลองนั้นประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับทีนี้ไปดูใบงานของเราวันนี้นะครับ ใบงานการเขียนรหัสลำลองนะครับ การชี้แจงให้นักเรียนเลือกเขียนรหัสลำลอง จากตัวเลือกต่อไปนี้คนละหนึ่งรหัสลำลอง โดย ให้นักเรียนเขียนใส่สมุด ของตนเองนะครับเขียนใส่ในในรายวิชาวิทยาการคำนวณเลยนะครับ และถ่ายรูป ส่งไลน์ครูนะครับห้ามส่งในไลน์กลุ่มนะครับ วันนี้จะไม่มีใบงานออนไลน์นะครับแต่จะเป็นการเขียน รหัสลำลอง ใส่สมุดและถ่ายรูปส่งนะครับ โอเคนะครับทีนี้เราไปดูตัวเลือกว่า มีตัวเลือกอะไรบ้างให้เราเลือกไปเขียนนะครับให้เลือกทำแค่หนึ่งข้อเท่านั้นหนึ่งรหัสลำลองเท่านั้นนะครับอ่าไปดูตัวเลือกครับ ข้อที่หนึ่งครับ การปลูกต้นไม้ เคยปลูกต้นไม้ไหมครับอ่าปลูกต้นไม้ลงดินนะครับให้ลงดินนะ อ่าขั้นตอนที่หนึ่งทำอะไรอย่าลืมนะครับจะต้องมีเริ่มต้นกับสิ้นสุดเสมอนะครับเมื่อเขียนรหัสลำลอง ข้อที่หนึ่งการปลูกต้นไม้ข้อที่สอง ล้างจานครับ มีขั้นตอนอะไรบ้างเขียนมาเลย ขั้นตอนที่สามครับการต้มไข่ให้สุกนะครับ ขั้นตอนที่สี่ครับหัวข้อที่สี่ครับ การทำไข่เจียว ข้อที่ห้าครับ การทำข้าวผัด ให้นักเรียนเลือกทำแค่ หนึ่งข้อนะครับ แล้วนำไปเขียนรหัสลำลองตามตัวอย่างที่นักเรียนได้ ดูไปแล้วนะครับ ทำใส่สมุดนะครับชัดเจนนะครับเลือกเอาแค่ข้อเดียวไปทำนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ก็หวังว่าทุกคนคงจะสามารถสร้างรหัสลำลองนะครับของตนเองได้นะครับและก็สามารถส่งงานครูได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ